ภายหลัง เวลาจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา ในการศึกษาประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องราวของสังคมมนุษย์ในช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้ว ในการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จึงต้องรู้ว่าเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นเมื่อใดเพื่อลำดับเรื่องราวได้ถูกต้องเข้าใจความสัมพันธ์ของเรื่องราวและเห็นถึงพัฒนาการหรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่ผ่านไป ประวัติศาสตร์จึงมีความสัมพันธ์กับเวลาและเวลาจึงมีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนรู้การนับช่วงเวลาที่ใช้ในการเรียนประวัติศาสตร์กันไปติดตามกันเลยค่ะ เช้าวันนี้ที่บอร์ดประกาศของโรงเรียนมีการติดประกาศเรื่องงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเด็กนักเรียนต่างพากันมุงดูป้ายประกาศอย่างสนใจ
งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ เอ๊ะ ทศวรรษคืออะไรกันนะ
ที่ห้องเรียนชั่วโมงประวัติศาสตร์
ครูครับ เมื่อเช้าผมเห็นป้ายประกาศเรื่องงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ในป้ายบอกว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ คำว่าทศวรรษคืออะไรครับครู
ทศวรรษเป็นคำที่ใช้บอกช่วงเวลาค่ะ อืม เป็นคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากเลยค่ะวิน ก่อนที่ครูจะอธิบายถึงความหมายของทศวรรษ ครูขออธิบายถึงเรื่องการนับช่วงเวลาก่อนนะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร การบอกเล่าเหตุการณ์จะมีคำที่ใช้ในการบอกช่วงเวลามากมายทั้งการบอกเวลาที่เฉพาะเจาะจงเช่นวันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานนี้ปีนี้ปีหน้าปีที่แล้วหรือวันที่ห้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบที่นักเรียนได้ทำการเลือกตั้งประธานนักเรียนกันและกล่าวถึงช่วงเวลาแบบกว้างๆที่ไม่ระบุเวลาแน่นอนเช่นการบอกช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ นอกจากการใช้พุทธศักราชหรือคริสตศักราชเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งปีแล้วสำหรับการนับช่วงเวลาที่ยาวนานจึงได้มีการกำหนดช่วงเวลาออกเป็นสิบปีหนึ่งร้อยปี หนึ่งพัน ปีเรียกว่าทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ
สิบปี ทศวรรษ หนึ่งร้อยปี ศตวรรษ หนึ่งพันปี สหัสวรรษ แล้วหมายความว่ายังไงครับ
ทศวรรษหมายถึงช่วงเวลาสิบปี การนับทศวรรษนิยมใช้บอกช่วงเวลาทางคริสตศักราชเป็นหลัก โดยนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยศูนย์เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขเก้า ตัวอย่างเช่น ทศวรรษที่ยี่สิบ นับตั้งแต่คริสตศักราช สองพันยี่สิบ ไปจนถึงคริสตศักราช สองพันยี่สิบเก้า ดังนั้นทศวรรษ สองพันยี่สิบ จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช สองพันยี่สิบ ไปจนถึงคริสตศักราช สองพันยี่สิบเก้า แต่ในปัจจุบันนิยมใช้คำว่าทศวรรษในการบอกช่วงเวลาทางพุทธศักราชด้วย เช่น คำกล่าวว่านักอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในทศวรรษที่ ห้าสิบ ประเทศไทยจะมีน้ำท่วม ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีใครจะถามเรื่องทศวรรษเพิ่มเติมไหมคะ เอาล่ะ ถ้าเข้าใจแล้ว ป้ายงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่วินถามครู หมายความว่าอย่างไร
หมายถึงงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบสิบปีที่ผ่านมาครับ ผมจำได้ หนึ่งร้อย ปี ศตวรรษ เพราะฉะนั้นศตวรรษหมายถึงช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก แต่การนับศตวรรษนั้นจะมีข้อแตกต่างจากการนับทศวรรษค่ะ การนับศตวรรษเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งและสิ้นสุดที่หนึ่งร้อย การนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษนิยมใช้ทั้งการบอกช่วงเวลาทางพุทธศักราชและคริสตศักราช ศตวรรษของพุทธศักราชเราจะเรียกว่าพุทธศตวรรษนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี เป็นปีที่หนึ่งไปจนถึงปีที่หนึ่งร้อยเป็นพุทธศตวรรษที่หนึ่ง เรามาลองนับช่วงเวลากัน เมื่อพุทธศตวรรษที่หนึ่งหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชหนึ่งถึงพุทธศักราชหนึ่งร้อย พุทธศตวรรษที่ยี่สิบหกหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึงพุทธศักราช สองพันหกร้อย นักเรียนคะ ถ้าเราอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช สามพันหนึ่ง ถึงพุทธศักราช สามพันหนึ่งร้อย เราจะนับช่วงเวลาเป็นพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คะ ใครตอบได้บ้าง
ผมครับ พุทธศตวรรษที่สามสิบเอ็ดครับ
เก่งมากค่ะโจ๊ก ต่อมาการนับช่วงเวลาสหัสวรรษซึ่งหมายถึงช่วงเวลาในรอบ หนึ่งพัน ปีเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นด้วยเลขหนึ่งไปจนถึงปีที่ หนึ่งพัน เป็นสหัสวรรษที่หนึ่ง การนับช่วงเวลาสหัสวรรษของพุทธศักราชนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปีเป็นปีที่หนึ่งไปจนถึงปีที่ หนึ่งพัน เรียกว่าสหัสวรรษที่หนึ่งของพุทธศักราชตัวอย่างเช่นสหัสวรรษที่หนึ่งของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชหนึ่ง ถึงพุทธศักราช หนึ่งพัน สหัสวรรษที่สองของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่ง ถึงพุทธศักราช สองพัน โอ้โห ช่วงเวลาของสหัสวรรษนานจังค่ะครูตั้ง หนึ่งพัน ปี ใช่แล้วค่ะเมเราสามารถใช้คำต่างๆตามรอบช่วงเวลาในการนับของคำนั้นๆค่ะแล้วถ้าเป็นสหัสวรรษที่สี่ของพุทธศักราชเราจะนับช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชอะไรคะ หนูตอบได้ค่ะสหัสวรรษที่สี่ของพุทธศักราชคือเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช สามพันหนึ่ง ถึงพุทธศักราช สี่พัน ถูกไหมคะครู ถูกต้องจ้าเก่งมากค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆเข้าใจความหมายและช่วงเวลาของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะไม่ยากเลยค่ะก่อนจากกันมาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนค่ะ เรามาทดสอบความเข้าใจเรื่องการนับช่วงเวลากันดูนะคะโดยให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อหนึ่งช่วงเวลาสิบปีเรียกว่าอะไร
ถูกต้องครับ
ข้อสองช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีเรียกว่าอะไร
เก่งมากครับ
ข้อสามพุทธศตวรรษเริ่มต้นเมื่อใด
ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ข้อสี่ช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีเรียกว่าอะไร เก่งมากค่ะ ข้อห้าพุทธศักราช สี่พันยี่สิบเอ็ด อยู่ในช่วงเวลาสหัสวรรษใด
ลองดูอีกทีนะครับ
ผิดนะคะเยี่ยมไปเลยค่ะ เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะข้อหนึ่งช่วงเวลาสิบปีเรียกว่าทศวรรษ ข้อสองช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีเรียกว่าสหัสวรรษ ข้อสามพุทธศตวรรษเริ่มต้นเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี ข้อสี่ช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีเรียกว่าศตวรรษ ข้อห้าพุทธศักราช สี่พันยี่สิบเอ็ด อยู่ในช่วงเวลาสหัสวรรษห้า เมื่อน้องๆเข้าใจความหมายของการนับทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกันแล้ว ในคาบเรียนต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับคำเหล่านี้มากขึ้น ด้วยการหัดอ่านบทความหรือประกาศที่มีคำเหล่านี้กันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ